เป็นหน้ากวางเรนเดียร์เลยจ้า ดูนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้พี่มีขนมจะมารีวิวอีกแล้วค่ะ เป็นขนมอะไรเอ่ย เป็นขนม DIY เหมือนเดิมนะคะช็อกโกป๊อป ไมซูค่ะ ดูสิว่าจะเป็นยังไง ยากหรือง่ายแค่ไหน เดี๋ยวลองตามไปดูกันเลยนะคะ วิธีการทำนะคะน้องๆ จะมีอยู่ด้านหลังกล่องเลย บอกอย่างละเอียดเลยตั้งแต่ขั้นตอนที่ 1 จนถึงขั้นตอนที่ 10 เลยนะคะ นี่ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก่อนที่จะลงมือทำคือน้ำอุ่นนั่นเองค่ะ น้ำอุ่นที่เราจะต้องเอามาแช่ตัวหลอดครีมช็อกโกของเรานะคะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ แกะกล่องตามรอยปุนะคะ ข้างในเราก็จะได้แผ่นแบบนี้มานะคะ แล้วก็จะได้แผ่นหลุมพลาสติกอันนี้นะคะ แล้วก็จะได้เม็ดสีเรนโบว์แบบนี้ แล้วก็จะมีครีม 2 หลอดนะคะ เป็นช็อกโกแลตหลอดหนึ่ง แล้วก็เป็นครีมสีขาวรสนมหลอดหนึ่งนะ เราก็จะเอามาแช่น้ำอุ่น เป็นเวลา 4 นาทีนะคะ แช่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเทเม็ดป๊อปเนี่ยลงในกล่องนะคะ เรามาเทเม็ดป๊อปลงในกล่องกันแกะอันนี้ค่ะ มาล็อกกับตัวนี้ค่ะ แผ่นที่เขาให้มานะคะ แบบนี้นำมาวางเลย มันจะมีตัวล็อกให้นะคะน้องๆ นี่อยู่ด้านข้างนะคะ มีรูสองข้าง เราก็นำแผ่นพลาสติกที่เขาให้มาล็อกลงไปเลยค่ะ ไม่ให้ขยับเขยื้อนได้นะ แบบนี้ค่ะ ล็อกได้แบบนี้แล้วนะ ขั้นตอนต่อไป เราก็ จะเอา ที่คีบที่เขาให้มาเนี่ยค่ะ นี่นะคะ ตัวคีบนี่ คีบเม็ด วางตามสีที่เขาให้มาเลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ตามนี้เลย วางแบบนี้นะคะ วางให้เต็มเลยค่ะ สีเขียวก็วางในช่องสีเขียว สีส้มก็วางในช่องของสีส้มนะคะ อาจจะต้องใช้ระยะเวลา สักพักนะคะ นี่เป็นหน้ากวางเรนเดียร์เลยจ้า ดูนะคะ เม็ดเรายังเหลืออยู่นะ สามารถเอามาทานเล่นได้นะคะ เราจะนำไปแช่เย็นประมาณ 15 นาทีเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ และนี่ก็เสร็จออกมาแล้วนะคะ นี่ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ ออกมาแล้ว ดูไม่ค่อยเป็นกวางสักเท่าไหร่ แต่ก็โอเคอยู่นะคะ นี่ค่ะ
Okay.
หอมมากเลย มาดูอีกอันหนึ่งนะคะ นี่ อันเล็กของเรา ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย